ไปไหนเพื่อนคลังอยู่ไหน
แต่ไม่รู้ ไม่มีแต่ส้นตีน
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเอ้ยได้ไงอะได้เออ
เอ้า
กูนึกว่ากูโดน
<laughs>
เอ้ากูโดนเหรอเนี่ย เอ้า
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เอ้า
ใหญ่โตเลย
นี่มันอะไรวะเนี่ยนี่มันอะไรวะ
มันจริงหรือมันอะไรเนี่ย
มัน กูจะหายใจคว่ำอ่ะคือกูดีใจแล้วแล้วกูก็เสียใจแล้วก็ดีใจใหม่
งง ยิงเสร็จกูยังยืนอยู่เอ้ากูรอดเอ๊ะยังไง
แต่ฉากมันเหมือนกูยิงเข้ามึงแล้วน่ะฉากก็เหมือนกูยิงมึงโดนอ่ะแต่กลายเป็นกูล้ม
เออ มันขึ้น เออมันขึ้นว่ามึงยิงอ่ะแต่มึงล้มไอ้เหี้ยงงใหญ่เลย อืมอันนี้บอทหมดเลย
อยู่ไหนวะ
หรือมันกดเดินเนียนเป็นบอทไม่น่ามั้ง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
นี่แหละมั้ง
กูเนียนแล้วกูเนียนกึ๊บแล้ว
เฮ้ยก็เนียนเกิน ไหนวะเฮ้ยเอ้า
อุ้ย
โอ้โหเหี้ย ตัวซุ่มจุ้ยเลยโค้ง
โอ้โหแล้ว timing ไม่รู้เป็นอะไรกูตอนแรกกูก็เฝ้ามึงอยู่ตรงเนี้ยไม่รู้เป็นอะไรกูอยากเดินมากูเจอมึงพอดีเลยเพื่อน
ก็มี เฮ้ย
ไปคุย quest ใหญ่เลยเฮ้ยเฮ้ย คุย quest ใหญ่เลยเฮ้ย
ไม่มี ไม่มี
เฮ้ยจะ
<laughs>
อยู่ไหนอะ
เอ้ยวิ่งหนีเฉยเฮ้ย
อยู่ไหนอะยังไม่เห็นเลย
เฮ้ยรู้ได้ไงก่อน
ส่องกูอยู่ปะเนี่ยเดี๋ยวกูออกไปแล้วเดี๋ยวกูโดนนะ
หัวแตกแล้วนะออกมาหัวแตกแล้วนะ
จริงปะเนี่ย
<chuckles> เอากดเอ้าคลิกไม่ออกไอ้เหี้ยเอ้าโอ้ย
<laughs>
ปืนที่อะไรรีโหลดนานจัด
อุ้ย อ้อ อ้อ
อืม ระบบมันจะเต็มอะเล่นจริงจังอะ
แต่เรา warm แล้วเพื่อนเรา warm แล้ว เราได้ warm กันเองแล้วเว้ย
เออ เออเหี้ยไม่เห็น cutscene เลย แต่ตัวมึงอะ
ตัวกูคือเดินเนียนไปกับมันไม่ได้เลยมันเห็นตัวกูปุ๊บมันรู้เลยว่าเป็นกูแน่
If I say so myself.
โอ้โหครั้งกระสุน wanted กูบอกเลยเมื่อกี้กูซูมดู
หือ เอ้ย
<laughs> ขึ้นไปข้างบนแล้วย้อยลงมาข้างล่างไงเฮ้ยกูนึกว่ากูดู Prince of Tennis อ๋อไอ้จุดนั้น โอเค
เฮ้ย มาบุกแล้วกู
โอ้โหมันมาทันทีเลยเพื่อน
เออ
อยู่หน้ากูคังอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่อยู่ข้างหน้ากูแน่นอน
นี่ปีนขึ้นมาละ เจอมันละ เห็นปะที่กูติ๊กอะอยู่ข้างบน
ยิงไปแล้วเพื่อน
เดี๋ยว
ล้ม
เอ
ซ้ำเลยสุดยอดโหเพื่อนเพื่อนคังมัน
อ
นักส่องของจริงว่ะ
เออ ได้แค่ไก่ทอด3 ชิ้นเอง นับไก่ป๊อปด้วย อืม
เจอแล้วคังหน้ากูเพื่อน หน้ากูวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
อืม นั่นแหละ
ปาระเบิดมาว่ะ
นับไก่ป๊อปนับวิงแซ่บ
เอื้อ
มันกินไม่ได้อะ
เหมือนจะทำมันล้ม หรือเปล่าไม่แน่ใจ ตรงกูเลยคังอยู่ที่เดียวกู
เดี๋ยว ลุงยิงไม่ได้